ตอนนี้นะคะเราก็แวะกินไก่ย่างก่อน ตอนนี้ลุงกำลังเดินไปซื้อนะคะ ใช่ไหมพี่ออม เรายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันเลย แล้วก็เลยออกมาซื้อไก่ย่างแล้วก็ค่อยไปฉีด
เบาๆไม่ต้องกลัว
เอาแบบเบามือที่สุด
เอาที่สุดเลยเบาที่สุดเลย หนูไม่เกรงถ้าหนูไม่เกรงด้วยมันก็จะไม่เจ็บนะ หนูวางแขนสบายๆไม่เกรง เอาวางแขน ลงข้างล่างดีกว่า เออวางห้อยแขนสบายๆไม่ต้องเกรงไหล่ ไม่ต้องเกรงไหล่นะนิดเดียว เบาๆคุณแม่เบาๆหายใจเข้ายาวๆลึกๆ
Three, two, one.
เนี่ยเบาที่สุดแล้วเนี่ย เจ็บไหม นิดนึงค่ะนิดนึงเนาะ คุณครูน่ารักค่ะตามถ่ายลูกศิษย์ทุกคนเลย เรียบร้อยแล้วค่ะไปนั่งสังเกตอาการนะคะลูก
นะคะเราก็ฉีดวัคซีนแล้ว นี่ มีเลือดนิดนึง
เห็นแล้ว
นี่นะคะแล้วเราเนี่ยก็น้องอิงก็ฉีดเสร็จแล้ว ตอนนี้คุณแม่กำลังซื้อน้ำอยู่ นี่พี่ออม
เหนื่อยมาก
ใช่ไปเจอเพื่อนมาเพื่อนตัวสูง สูงสูงเยอะมาก เราคือแบบเตี้ยไปเลย
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่บนรถไม่ก็ที่บ้าน
โอเคค่ะ
นี่นะคะก็กลับมาที่บ้านแล้วนะคะ ก็คือแบบหลังจากที่ฉีดไปไม่เห็น นี่นะคะจากที่ฉีดไปเนาะก็ มันก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าเข็มอะมันทิ่มเข้ากล้ามเนื้อเราเนาะ ก็เราก็คือแบบ เราไม่รู้ว่าเกี่ยวกับ วัคซีนหรือเปล่าหรือว่าตัวเองง่วงเนาะก็คือเรารู้สึกง่วงรู้สึกแบบ เพลียรู้สึกว่าเหนื่อยอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ปวดแขนนะคะ แต่ก็ไม่ได้มากหรอกใช่ไหมพี่ออม
ใช่
งั้นเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะเพราะว่า เราก็ฉีดวัคซีนเสร็จไปที่เรียบร้อยแต่ว่าน้องอิงฟ้าไม่ได้ไอ้นี่เนาะไม่ได้ถ่ายตอนที่ฉีดวัคซีนไว้เพราะว่าหยิบไม่ทันจริงๆนะคะแล้วก็กลัวเข็มก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูแต่พี่ออมก็ถ่ายให้ดูแล้วเนาะ ก็จะประมาณนั้นเลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เราก็ ปวดแขนตอนนี้เรา ตอนมืดแล้วนะก็ ปวดหัวนิดนึงแล้วก็ได้ ติดเจลลดไข้แล้วก็ แขนนี่ก็เป็นหนักกว่าเดิมคือปวดหนักกว่าเดิมอีกนะคะ ก็ถ้ามีอาการเพิ่มเนี่ยก็จะมาแจ้งให้อีกทีเนาะก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย